เดียครับท่านผู้ชมครับ อินเดียเนี่ยเป็นเหตุการณ์หนีเสือ เป็นเหตุการณ์หนีเสือ คือเสือเนี่ยเป็นเสือท้องแก่นะครับท่านผู้ชมครับ
เฮ้ยหนีเสืออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> มันหลงเข้าไปในหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆกับพื้นที่อนุรักษ์ซันเดอร์แบนทางตะวันออกของอินเดียนะครับ ชาวบ้านตกใจครับ เสือก็กลัวคน เสือหนีขึ้นไปอยู่บนต้นอินทผลัมนะครับ
โอ้โห
อยู่เป็นชั่วโมงเลยชาวบ้านก็แห่กันออกมาดูเสือ บางคนกลัวลงไปดูในน้ำก็มีนะครับ
กะว่าเสือตามลงน้ำไม่ได้ ปกติจะปีนต้นไม้หนีเสือนะฮะนี่เสือหนี
ต้อง
โหตัวใหญ่
ปีนขึ้นต้นไม้หนีคน
ใช่ต้องตามเจ้าหน้าที่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ดูนะครับ ปรึกษากันจะทำไงดีเสือลงมาโดยที่ชาวบ้านไม่เป็นอันตราย ใช้ยาสลบยิงนะครับ ใช้ยาสลบยิง เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่านะครับเอายาสลบมายิง ชาวบ้านก็ลุ้นเอ๊ะจะสลบหรือเปล่าเนี่ย แต่เสือมันตัวใหญ่ครับท่านผู้ชมยังไม่สลบทันทีนะครับ อาจจะชาๆก่อน
โอ้ย
ถึงจะไปลากลงมา
น่ากลัว
ไปดึงมาใส่ยาใหม่แล้วฮะ
เสือมันก็ไม่ลง ลงมาลูกลงมาไปสอยลงมาครับเสือเกาะนิ่งเลยอ่ะ
โอ้ตัวใหญ่มาก
ชาวบ้านลุ้นมันจะลงไหมลงเนี่ย ยัง ห้อยตองแต่งเสือมือกาวมาก เกาะติดค่อยๆรูดลงมาสงสาร
โอ้ตัวใหญ่มาก
รูดลงมา
ตัวใหญ่มาก
มันเจ็บไม่ได้ชาวบ้านก็ไปตีมันกัน ลงมาปรากฏว่ามันตื่นครับท่านผู้ชมครับ พยายามจะลากเสือปรากฏว่า
เสือลากคน
เสือไม่ยอมเสือเพ่นนะ โอ้โหอีนี่ก็ลงน้ำแล้วนายจ้าไม่ไหวอีนี่วง
โอ้
โอ้ย
ยโอ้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 ย
แตกมัน
มันไม่สลบ
ยังไม่สลบ มันก็กลัวมันก็ตื่นไงมันต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งกว่าจะสงบลงนะครับ
โอ้ยอย่าตีเลยยิงยาสลบ
เนี่ยเริ่มจะนิ่งแล้ว หนีลงน้ำแล้วที่ชาวบ้านไปตีมันเอาใหญ่เลยฮะ
เอ้า
ตอนนี้เสือเริ่มเบลอแล้วครับ
ง่วงง่วงเริ่มง่วง
สุดท้ายเอาแห
คือตะกี้ถ้าใจเย็นๆนะ
มาครอบเสือ รอหน่อยนะเดี๋ยวมันก็เริ่มนิ่งไปเองอ่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นการเสือ
นี่แหละครับสุดท้ายก็จับเอาแหมาจับเสือไปได้อีนี้ก็ลุ้นนะมันจะหลุดมาอีกหรือเปล่า <laughs> นี่ไงสลบไปแล้วครับ
โอ้ยสลบ
ก็ เอาไปให้มันพักผ่อนก่อน ร้อยแข็งแรงดีนะครับก็จะเอาไปปล่อยในป่าโกงกางที่อยู่ลึกเข้าไปต่อไปเสือไม่เป็นอันตรายมากไปกว่านี้นะครับ รอดไม่เป็นอะไร
โอ้โห
อันนี้
ลงไม่ได้หรือเปล่า
อินอยากเป็นเสือ <laughs> ลองขึ้นมาดู
ตอนขึ้นน่ะขึ้นได้ตอนลงก็ให้คนมาช่วย
จริงๆ ก็ภาษาชาวบ้าน